สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเมย์ในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปลูกพืช การปลูกพืชเป็นการขยายพันธุ์พืชให้เจริญเติบโตเพื่อบริโภคหรือประโยชน์อื่นๆ โดยผ่านกระบวนการปลูกที่ถูกต้อง จะทำให้ได้พืชที่ดีมีคุณภาพ ต่อไปเรามารู้จักหลักการปลูกพืชกันนะคะ หลักการปลูกพืช 1. การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ ควรเลือกคัดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ถ้าเป็นส่วนต่างๆของพืช ควรเลือกที่มีความสมบูรณ์ ไม่มีเชื้อโรค 2. การเตรียมดิน ดินที่ปลูกควรมีแร่ธาตุครบ มีลักษณะร่วนซุย ถ้าดินที่ปลูกไม่เหมาะที่จะปลูกพืช ต้องมีการปรับสภาพดิน เช่น การย่อยดิน การใส่ปุ๋ย 3. การปลูกพืช การนำเมล็ดพันธุ์หรือส่วนต่างๆของพืชไปปลูกในดิน ต้องทำอย่างถูกวิธีและเหมาะสม จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี 4. การดูแลพืช พืชจำเป็นต้องได้รับการดูแลที่ดี ได้แก่ การรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ การพรวนดิน การใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืช การกำจัดแมลงและโรคพืช การใช้ปุ๋ยชีวภาพ หรือยาฆ่าแมลงจากธรรมชาติ 5. การเก็บเกี่ยวผลผลิต ทำเมื่อมีอายุพอเหมาะและใช้วิธีการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้น เพราะพืชแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน ระยะเวลาหรือวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการปลูกผักกาดขาวปลีกันนะคะ หลักการปลูกผักกาดขาวปลี ผักกาดขาวปลีปลูกเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ต้องการแสงแดดส่องตลอดทั้งวัน ช่วงเวลาที่ปลูกได้ดีที่สุด คือช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ วัสดุและอุปกรณ์ 1. เมล็ดพันธุ์ 2. ฟางข้าว 3. ปุ๋ยคอก 4. ปุ๋ยหมัก 5. ปูนขาว 6. จอบ 7. เสียม 8. ส้อมพรวน 9. บัวรดน้ำ และ 10. มีดไดหญ้าค่ะ ขั้นตอนการปลูกผักกาดขาวปลี 1. เตรียมแปลงปลูกขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ถางวัชพืชออก ขุดดินให้ลึก ตากดินให้แห้งประมาณ 5-7 วัน 2. เมื่อดินแห้งแล้ว โรยปูนขาวเพื่อแก้ดินเป็นกรด แล้วใช้จอบย่อยดิน ใส่ปุ๋ย และยกแปลงดินให้สูง 15-20 เซนติเมตร 3. เตรียมเมล็ดพันธุ์ด้วยการแช่น้ำทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง แล้วนำไปหว่านกระจายทั่วแปลง 4. การดูแลผักกาดขาวปลี รดน้ำวันละ2ครั้ง แยกต้นกล้าที่ติดกันออก กำจัดวัชพืช 5. การเก็บเกี่ยวผักกาดขาวปลี เมื่อมีอายุได้ 45-60 วัน โดยใช้มีดเฉือนตรงโคนต้น เอาใบที่เสียและไม่สวยออก ล้างน้ำให้สะอาด และผึ่งแดดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับวิธีการปลูกผักกาดขาวปลี เด็กๆสามารถนำวิธีนี้ไปลองปลูกกันที่บ้านกันได้นะคะ ต่อไปเรามาดูการทำปุ๋ยหมักชีวภาพกันค่ะ ส่วนผสม 1. ผลไม้หรือผัก 3 ส่วน 2. กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง 1 ส่วน 3. หัวเชื้อจุลินทรีย์ 1 ส่วน 4. น้ำสะอาด 10 ส่วน วิธีการทำ 1. ใส่เศษผักหรือผลไม้ลงในภาชนะทึบแสงมีฝาปิด 2. ละลายน้ำและกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงให้เข้ากัน แล้วนำไปเติมลงในภาชนะใส่ผลไม้ที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน 3. เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ แล้วคนให้ทั่ว และ 4. ปิดฝาให้สนิท เก็บให้มิดชิดในที่ร่ม ทิ้งไว้ 3 เดือน และเปิดใช้งานได้ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยหมักชีวภาพที่สามารถนำไปใช้กับผักสวนครัวที่บ้านเราได้แล้วค่ะ ส่วนของประโยชน์น้ำหมักชีวภาพก็คือ ช่วยปรับสมดุลธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม และมีความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้และผู้บริโภคอีกด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การปลูกพืชนั้นนอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังช่วยลดค่าใช้จ่าย และเรายังได้ผักปลอดสารพิษไว้รับประทานภายในครอบครัวอีกด้วยค่ะ เด็กๆได้รับความรู้เรื่องการปลูกพืชกันไปไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ